มาต่อกันกับนะคะอีกข่าวหนึ่งค่ะ ปรากฏว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ท่านผู้ชม คุณธนาธรนะคะก็มีข้อความมาจากกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ส่งข้อความส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เหมือนกับเป็นสกสล่ะ ให้บรรดากลุ่มมวลชนเนี่ยนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนี่คุณธนาธรก็จะลงเอาไว้บอกว่า จบปีแห่งทุกข์ยากขวากหนาม มุ่งสู่ปี 2565 ปีแห่งความหวังและโอกาสสร้างการเปลี่ยนแปลง จบปีแห่งวิกฤตการเมือง เศรษฐกิจฝืดเคือง โรคระบาดรุมเร้า มุ่งหน้าสู่ปีแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลงด้วยพลังของเราประชาชน อย่าเปลี่ยนใจ อย่าหมดไฟ อย่าหยุดฝันนะคะ นี่แหละค่ะเป็นข้อความที่คุณธนาธรนั้นส่งถึงนะคะบรรดากลุ่มมวลชนทั้งหลายแหล่แหละค่ะ ก็เหมือนกับจะบอกกล่าวเป็นในๆนะคะว่าอย่าได้เปลี่ยนใจนะ ให้เคลื่อนไหวเคียงบ่าเคียงไหลกันต่อไปนั่นเองเนี่ยนะคะ เพราะว่าประโยคสุดท้ายเนี่ยบอกชัดเจนเลยบอกว่าอย่าเปลี่ยนใจอย่าหมดไฟแล้วก็อย่าหยุดฝันนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นข้อความที่ทางตัวของคุณธนาธรนั้นส่งถึงบรรดากลุ่มมวลชนของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็นอกเหนือไปจากตัวของคุณธนาธรละ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ทางด้านตัวของคุณรังสิมันต์โรมเองก็ได้ทวิตนะคะใน Twitter เอาไว้แล้วค่ะ เป็นภาพ ในการ ลงแข่งขันในทีมช้างศึกนะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยกับการแข่งขันฟุตบอล AFA Suzuki Cup รอบแรกนะคะ ที่เจอกับอินโดนีเซียแล้วทางทีมไทยเนี่ยโอ้โหก็สามารถเอาชนะกันไปได้ 4-0 ก็ทำให้เนี่ยนะคะตัวของ คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็มาถ่ายภาพเนี่ยนะคะ คือมี background เนี่ยเป็นภาพจอทีวี แล้วก็เป็นภาพตัวของคุณรังสิมันต์โรมยืนคู่กับภรรยาภรรยาเป็นคนอินโดนีเซียค่ะนะคะ ก็คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ขึ้นเอาไว้บอกว่าจบเกมแรกของรอบชิงฟุตบอล AFA Suzuki Cup รอบแรกทีมชาติไทยชนะอินโดนีเซียไป 4-0 ดูกับคุณภรรยาครับวันนี้ #บอลไทยค่ะมาดูภาพกันนิดหนึ่ง ที่ทางตัวคุณรังสิมันต์โรมลงเอาไว้นี่แหละค่ะนะคะเป็นภาพนะคะที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยลงเอาไว้คู่กับภรรยาที่กำลังดูบอลไทยนะคะ